สวัสดีค่ะ ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลย เลยกินส้มตำผัวไม่อยู่ ผัวลงอ่าง เลยมา ขึ้นไลฟ์ดู หอบแคบหมูจากเมืองไทยพุ่นเด้ ถ้าผัวเห็นผัวชิดา เพราะว่า ไม่ควรกินของกินไปแล้วก็คุยไป อืม สบายดีน้องบ่าว มามา มาเถอะ อืม เห็นปะ อืม มันสิหก อืม แคบหมูหอบมาจากเมืองไทยป่ะ อืม พี่สุขสันต์เอากุญแจไหม มันจะทันถึง
คนไหนที่ไม่ทำคลิปก็ต้องขึ้นไลฟ์ไงเธอ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันได้ยินมา
ออกไม่ทัน เกือบไปแล้ว เกือบชีวิตจะหาไม่แล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ พี่เอาขนมมาด้วย พี่เอาแคบหมูมา พี่เอาขนมมา เอากลอยตากแห้งมาด้วย บ่าวสูตร ทุเรียนที่สวนได้ขายหรือยัง อืม สวัสดีพี่โซเฟีย พี่พลอยนะคะ มาเด้อ บักหุ่งซื้อมา สามลูกยี่สิบบาทพะนะฮาย อยู่นี่ลูกละยี่สิบยูโรพะนะ อืม บ่แม่นยี่สิบบาทได้ยี่สิบยูโรพะนะ อุ้ย ให้ไปได้เด้อเธอ ฉันซื้อมาตั้งยี่สิบบาท ฉันอุตส่าห์ไปเฟ้นหามาอย่างดีพะนะโบฉันนะ สวัสดีพี่อมพรค่ะ ใครจะเอาประแจบอกเด้อ อย่าพากันเสียงดังเลย อ้าว เพื่อนโจมาแล้วยังไง เดี๋ยวผัวชิได้ยินผัวอยู่ในอ่าง เอ้า พี่ยังไม่ทันได้กินหมดแล้วดูแล้ว อีหยัง โอ้ยตาย หมดไวแท้ อืม อู้ตะกี้ละตี ช่วงนี้นะ ใครว่างนะ ไปดูละตีได้นะละตีพาเที่ยว เขาไม่พูดถึงบ้านที่สามแล้วพูดถึงบ้านที่สี่ห้าหกเนาะ เขาจะพาไปเที่ยวนะ เพราะว่าเขาว่างงาน ในระหว่างที่รองานนางก็จะพาเที่ยวเมืองหลวงของสโลวาเกีย เสียงก็จะเท่ๆหน่อยนะ มาเด้อมากินตำบักหุ่งเด้อ สวบเข้าไป ไปดูนะ ผัวเห็นผัวก็ขี้ด่า ก็เรื่องของผัวหรอกวะ อืมแคบหมูห่อมาจากเมืองไทย เอาใส่ถุงซีลมา เยี่ยมพรเอาไปแจเข้ามา นี่ ทุกคน เขาใส่ถุงซีลมาแบบนี้ ไม่มีอะไรหรอก แม่ส่งการบ้านเขาก็เลยมาขึ้นไลฟ์ ไม่มีเหตุผลอื่นใด โอ้ยอยากกินต้มไก่ โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่แวะเวียนมาเด้ออายเด้อ มาทักทายกันก็ยังดี สวัสดี วันนี้นะ ว่างก็สวัสดีกันรอบบ้านไปเจอกันก็ หลายๆคนไปเจอกันหลายบ้านเนาะบอกอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเด้อเจอกันอีกนานอยู่ อืม เฮ้ยตำบักหุ่งไทย อืมมะกอก มะกอกตากแห้งเอ้ามันไม่โฟกัสไหม ใช่จังได เอาแคบหมูมาแล้วก็มาแย่งกันกินกับลูกกับผัวเด้อ ปกติเมื่อก่อนผัวไม่กิน ผัวบอกว่าแคบหมูมาจากเมืองไทยแซ่บแซ่บเพิ่นว่ะอืม <laughs> พี่สุขสันต์บอกว่าไม่ต้องห่วงดอก ใส่อยู่แล้วอันสมุนไพรแนวหวานหวานนะ จักจะกินอย่างหรอกไอ ก็เลยกินนี้ แต่วันเนี้ยฝนมันมันมันเริ่มหยุดละไม่ค่อยไอละ ถ้าอยู่ไม่นานนะสักสักสิบห้านาทีก็พอแล้วเนาะ ถ้าจั่งใดจะดูได้ล่ะ ตำบักหุ่ง แป๊บเดียว เอา นี่ตำบักหุ่ง สีมันอันนี้ไหม เรียกว่าอะไรอ่ะ มันสะท้อนแสงเหรอ โอ้ยยี่สิบนาทีเหรอ เขาสิเบื่อนะฉันก่อนเด้ <laughs> ถามเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนอยากอยู่ไหม โอ้เธอก็ได้ อืมไม่ใช่โทรศัพท์คว่ำนะ โอ้ คือสิยาก เพราะว่าอันต่อหน้าประชาชนประชาชีไม่ค่อยกล้าสวบบันไดนะ เผ็ดนำ เหมือนอันนั้นตำบักหุ่งอันฆ่าเจ้าของเนี่ย <laughs> พี่พลอยบอกยังไม่ทันนั่งเลยแต่ลงแล้ว วางแผนจะลงตลอด ตั้งแต่ ตั้งแต่ผ่านกฎมาก็เกรงใจเกรงใจทุกคนเนาะ ไปทางไหนก็ไปบ้านบ่าวหมอน ไปบ้านบ่าวหมอนก็ลงเถอะเธอลงเถอะเธอ เขายังคุยไม่ทันไปถึงไหนเลย นี่ก็ชวนเพื่อนลงอย่างเดียวเลย ตำเผ็ดเพราะว่า เป็นหวัดก็เลยตำเผ็ด ฆ่าเจ้าของ สวัสดีแม่วาค่ะ พาแต่ลงแม่น ฉันก็ย่านได้เนาะย่านอันอัน ย่านเขาอันที่ว่า โอ้ กินเวลา ย่านอันเขาเบื่อเฮาทีนะ ฉันก็พาลงอ่ะเนาะ อืม ตะกี้ไปบ้านแม่วามา บ้านแม่วามี หนังไก่ทอดกรอบ อืมถ้าเสียดายไม่ได้เอามาไหม เอามาแต่แคบหมู อืมเสียดายไปหมดทุกอย่างเลย ไปรอบนี้ไม่ได้อะไรมาเลย ส้มตำค่ะ ส้มตำกับแคบหมู อร่อย ถ้าสั่งซื้อจากเอ่อ ที่บางใหญ่ สั่งซื้อแบบเป็นถุงถุงละกิโลถุงใหญ่ๆเลยพี่พลอย สั่งไว้ให้แม่ กับพ่อแล้วทีนี้เขาเบื่อแล้วเขาไม่อยากกินแล้ว ทัดก็ขนมา อู้สวบเลยติ สิไหวบ่น้อ อยากอ้าไอเด้ ยังไม่ทันหลิ่นคนน่ะนะ เขาพูดอย่างนี้ไหม แปลว่าหลิ่นไหม เขาพูดว่าหลิ่นไหม มันแปลมันพูดว่าอะไร ภาษาอีสานฉันก็ไม่แข็งแรง แซ่บอยู่ อืม สวัสดีพี่ทิพย์ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม จัดทุกอย่าง จัดว่าเด็ดทุกอย่าง เปรี้ยวนะใส่สามกษัตริย์นะ มะนาว มะขาม มะขามเป็นมะขามอมเปรี้ยวอมหวานเอามาจากบ้าน แล้วก็ใส่ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ มะกอก มะกอกตากแดด อืม แซ่บ เปรี้ยวไม่เกรงใจใคร ใส่หวานไปน้อยหนึ่ง แล้วรอบนี้กลับบ้านไปเสียดายไม่ได้เอาอะไรมารู้ไหม ไม่ได้เอาน้ำตาลปี๊บที่เป็นแบบน้ำตาลปี๊บแท้ ที่นี่น้ำตาลมันจะเป็นแบบแข็งๆนะ น้ำตาลปี๊บมันจะเป็นแข็งเลย ทำไม่ชอบ อ้าว ธรรมดามันต้องมีอะไรใหญ่ๆบ้างแหละเธอ ใหญ่กว่าหน้าฉันก็ต้องโบฉันแหละ อืม รู้ไหมทำไมทัดกินส้มตำกับข้าวแล้วกินข้าวเยอะๆ เพราะว่าทัดเผ็ด <laughs> ทำเอง ทำเองเผ็ดเองเหรอ ซื้อมะละกอมาสามลูกไหม มะละกอลูกเท่าแขนนี่แหละ ได้มาสามลูกยี่สิบบาท เท่ากับที่นี่ลูกเดียวยี่สิบ ยี่สิบยูโรค่ะนะ สิบห้า ยี่สิบยูโรค่ะ อืม มาเด้อ แซ่บๆ อืม อ่ะ บาหมอน เหมือนเธอแช่งฉันเป็นนายๆเนาะ ดีจังจังบ่แสบท้องเห็นปะ ถ้าฉันแสบท้องฉันจะโทษเธอ น้ำแบบนัวๆเลย ปลาร้าก็สามกษัตริย์ มีกี่ยี่ห้อก็ใส่ลงไป ชูรสไม่ใส่ เพราะว่าในปลาร้ามีเยอะแล้ว <laughs> ทั้งแซ่บทั้งแซ่บพูดแล้ว โอ้ยเสียงดังไปไหม เดี๋ยวผัวลงมาบัดนี้ จะโดนด่าดิ เขาไม่ให้กินไปคุยไป ถ้าเขาไปเห็นในไลฟ์นะ เขาจะด่าหัวเอา ทำไมเธอมานั่งกินโชว์วะ อืม อืม ยังดีนะ กลับบ้านไปอ่ะ รีบไปเอามะขามมาก่อน <laughs> เอามะขามอามาไว้กลัว กลัวว่า จะไม่ได้ เพราะว่าทัด เดี๋ยวทัดลืม เดี๋ยวทัดไม่มี มีธุระไปทำอย่างอื่นแล้วไม่ได้ เกือบไม่ได้จริงๆ ได้มากิโลหนึ่ง มะขามเปียก มะขามอมเปรี้ยวอมหวาน ทัดไม่ชอบกินมะขามกระดาน ทุกคนรู้จักมะขามกระดานไหม เป็นมะขามที่ฝักใหญ่ๆอ่ะ ที่เขามาทำมะขามแช่อิ่มอ่ะ ที่เพชรบูรณ์เขาจะทำมะขามแช่อิ่มกับมะขามกระดานนะ เป็นมะขามเปรี้ยวที่ ไม่มีข้าวเหนียวค่ะวันนี้ โอ้ยเผ็ด กินเองเผ็ดเอง ยังค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ทำไมยังไม่ได้ สงสัยอยู่บ้านนอกคอกนา การขนส่งมันยาวไกล <laughs> กลับมาขาวดำ อ๋อ ทัดใช่ไหมดำ ทัดเป็นคนดำอยู่แล้วนะ คือพื้นผิวโดยกำเนิดคือสีนี้ พอทีเนี้ย เวลาอยู่ที่นี่ใช่ไหม มันก็จะซีดๆหน่อย พอกลับไปไทยประมาณสามวัน ให้เวลาสามวัน ถึงท่านไม่ออกแดดนะ ไม่ต้องออกแดดเลย อยู่ใต้ถุนบ้านแม่นี่แหละ สามวันเท่านั้นสีผิวทัดจะเปลี่ยนทันที อยู่บ้านจะใส่สั้นเสมอหูตลอด ฉันผู้ไม่หวังพิน โอ้ สั่งเด้ ผู้ไม่หวังพินหันมาก่อนเข้าพอนะ ผู้อื่นเขาส่งเรื่องก่อนเขายังไม่ได้เลย สองอาทิตย์ได้พะนะ โอ้ เงืดคักว่ะ อุ๊ย พูดดังไปไหม ลืมตัว เผ็ด <laughs> กินไล่วัด ตอนนี้ตัวจะตายก็ช่างมัน เงินจะได้กับเขาบ้าง <laughs> จะได้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่ไอ้นี่เลย ลำพังผัวด่า รู้ไหมทำไมผัวด่า เพราะว่าเขาอะให้ทัดทำได้ แต่เขาอะไม่อยากให้ทัดแบบหมกมุ่น แล้วก็ไม่อยากให้แบบคิดและเครียดกับมันเยอะ แล้วเวลาทัดตัดคลิปอะ ทัดเป็นคนแบบทำแล้วเพลินอะ บางทีตัดตัดอยู่เงี้ย ยาวไปตีสี่ตีห้าแล้วค่อยนอนเงี้ย เขาเขาห่วง เขาไม่อยากให้ทำ บางทีเขาก็ด่าว่า เขาไปยกเหล็กยกของหนักของเขานะงานเขาอะ ชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็ได้แล้ว กับรายได้ทัดเป็นปี แหงแหละ รายได้ทัดนะ ชั่วโมงหนึ่งจะได้อะของเขานะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหนึ่งปีของทัดไหมอะ <coughs> โอ๊ย <coughs> ไอ เพราะว่า เดือนทั้งเดือนได้มาสามบาทสี่บาทเงี้ย ปีหนึ่งก็จะได้อยู่หรอกสักห้าสิบใช่ไหม ค่าแรงปลาชั่วโมงหนึ่งก็คงจะพออยู่หรอก <laughs> ตลกไหม <laughs> ยังไม่ย่อท้อในการกินนะ อ้าวเจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ อืม เพื่อนโจได้เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้สำรวจไม่ได้ถามกันเลย ทุกคนพี่พลอย กำลังเก็บชั่วโมงอยู่นะ ไปเยี่ยมไปเยียนกันได้นะคะ <laughs> บาวอน เธอได้เยอะเท่าไหร่ <laughs> แจ้งมาฉันไม่ได้ดูหลายวันแล้ว เธอได้เงินสะสมเท่าไหร่แล้ว พอได้บ้านได้รถหรือยัง มาเด้อ อืม เธอคือได้หลายแท้เอา สี่สิบหกคนอ่ะ โอ้ยเหลือสามบาทที่ครบร้อยเดี๋ยวฉันจะไปตื่มมาให้เด้อ สามบาทเป็นบ่ ว่าฉันจะได้ใช้เงินเดือนเดือนแรกแล้วบัดนี้จะไปเติมสามบาทเอาลักเอาเงินเดือนเดือนแรกก่อนเด้อ <laughs> ฉันมีแผนแล้ว ที่ไปตื่มให้ครบจามบาทหนึ่ง บ่ยากดอกเธอบ่ยากบ่ยากบ่ยาก บอกเลยว่าบ่ยาก สามว่าสามบาทเรื่อง ฉันสิไปตื่มเองดอกฉันสิไปเอาออกมา ไหวพอปานนั้น บัญชีเจ้าของไปพ่วงกับของเพื่อนหั้นแหล้ว อืม <laughs> แน่นอนคนอย่างฉันมีแผนเสมอ อืม บ้านเจ้าของขึ้นแล้วไม่มีคนดูทำยังไง ไปขึ้นบ้านเพื่อน แล้วก็ไป ไปคอยหากินกับเพื่อนนะ <laughs> เอ้า ทำไปทำมาจะ ยี่สิบ นาทีแล้วจะได้ลงแล้วเด้อค่ะทุกคน สิไปเติมเงินให้เพื่อนก่อนเด้อ จะไปเอา ไปลักเอาของเขาบัดเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ใครกลับเมืองไทยอยากเอาของกินมา เอามาง่ายๆเลย อันนี้มันแคบหมูมันเป็นของกรอบใช่ไหม ทัดก็แพ็ค <coughs> แพ็คมันใส่ถุง แล้วก็ซีล ซีลทัดไม่ได้เอาอากาศออกนะ ถ้าให้อากาศมันอยู่ข้างในเพื่อที่ว่าเวลามัน มันอยู่ในกระเป๋ามันจะได้ไม่โดนกระแทกนะ นี่นะคะ ทัดซีลมา เป็นแบบนี้ เผื่อใครจะอยากเอามา บ้านทัด ผีบ้าผีบอขนของอะไรที่คนอื่นเขาไม่ค่อยขนกันอะ ขนมของกินพวกเนี้ย ลองดูนะคะ <laughs> เดี๋ยวไป ไปเติม ไปเติม ไปหยอดเหรียญให้เพื่อนก่อนนะ อยากรู้ว่าเพื่อนจะได้เงินเดือนเดือนแรกจะเป็นยังไงนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มีความสุขกับทุกๆวันและมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำและเป็นอยู่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ